โอเคครับก็กราบสวัสดีคุณดูทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ที่มีแมปที่ชื่อว่า Feed Your Pet นะครับ ก็เป็นการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ โอ้ บลูมูนนี่คือสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ นั่นก็คือเจ้าหนูตัวน้อย <laughs> ตัวน้อยมาก เราต้องไปตัวอะไรวะเนี่ย เป็ดเหรอ ทำไมมีเป็ดด้วยอ่ะ เราต้องมาซื้ออาหารนะ อ่ะ นี่ก็คืออาหาร คลิก โอเค คลิกแล้ว คลิก5ครั้ง แล้วเราจะได้อาหารมา นี่คืออาหารเป็น แครอทเอาให้กระต่าย อันนี้หนูหรือกระต่ายวะเนี่ย หนูกินแครอทคลิก ตัวโต โอ้โห100แสดงว่าเราต้องเป็นคนกดอาหาร อ๋อกดได้เรื่อยๆ แล้วแต่เราเลยจะบวก EP เท่าไหร่ นี่ไงบวกข้างบน 14 15 16 นี่ก็คือแครอทนะครับ เราให้หนูของเราก่อน <laughs> หนูของเราจะได้เป็นแบบตัวใหญ่ๆ หนูหรือกระต่ายวะเนี่ย ใครคิดว่าหนู ใครคิดว่ากระต่ายเนี่ย แต่ผมคิดว่าเป็นหนูนะ แต่ว่าหนูกินแครอทเฉยเลย เอาให้ไป กดไป อู้ ตัวใหญ่มากขึ้น เอาละ ตัวใหญ่มากขึ้น 10 บาท เลเวล2โอเคมาผมซื้อ 10 บาทเลเวล2บวกทีละเท่าไหร่ทีนี้บวกทีละ2แฮะ เฮ้ยขั้นที่3ได้ผมกดขั้นที่3เลยบวกทีละเท่าไหร่เอาบวกทีละ3ทีนี้บวกทีละ3นะครับแครอทของเราโตทีละ3ได้ EP เยอะขึ้นโอ้ ถ้าเรายิ่งกดไปเรื่อยๆมันจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ครับอุ้ยอันนี้ติด Blue Moon ด้วย ติดสถานะครับ tomato มะเขือเทศติดสถานะโอ้ไม่ได้แล้วแฮะเอามาไหนๆก็ติดสถานะละลองให้หนูเรากินก่อน เลเวล1นะครับ34กลายเป็นปุ๊บให้ไป โอ้ <laughs> กลายเป็นไก่ <laughs> หนูกลายเป็นไก่ ตัวอย่างใหญ่ โอเคนี่ก็คือไก่ของเรานะครับตัวใหญ่มากๆมะเขือเทศไม่ติดสถานะครับรอบนี้ ขั้นต่อไปต้องใช้เท่าไหร่ประมาณ 1,000 นะโอ้ไม่ใช่ละอุ้ยติดสถานะแล้ว ยิ่งเรากดมันจะมีโอกาสติดสถานะเราจะเอาไข่ให้ไก่กินเลยครับทุกคน กลายเป็นแมว <laughs> กลายเป็นแมวเฉยเลย จากไก่ตัวเบลเลอร์กลายเป็นแมว โอ้ อะไรวะเนี่ยตรงนี้มันสามารถซื้อฟาร์มได้ครับ อ่ะซื้อฟาร์ม แล้วผมจะได้อะไรกดตัว E อ๋อถ้ากดตัว E ก็คือการเก็บ โอ้นี่เราไม่ต้องไปผลิตเองครับ มันจะผลิตให้เราเลย มีการ up level ด้วยอ่ะงั้นก็ up level ไป อันนี้คือเก็บได้แล้วใช่ไหม อ๋อไม่ต้องเก็บงั้นผมก็ปล่อยให้มัน AFK แหละไม่ต้องเก็บรอให้มันใหญ่ ก็ เอาไปให้แมวเราได้โอเคมาเอาผักกาดไปให้แมวกินแมวกินผัก กลายเป็นสุนัข <laughs> เอากลายเป็นสุนัข 15,000 โอเคแล้วเราอัปเกรดต่อได้ไหมใช่ไหม ขั้นที่4อ่ะมันอัปเกรดเป็นขั้นที่4แล้วจากผักกาดแล้วกลายเป็นอะไรต่อ จากผักกาดกลายเป็น แอปเปิล โอ้โห กลายเป็นแอปเปิลกลายเป็นลูกเล็กแต่ว่า EXP คูณมาเยอะมาก 40,000 กว่าเลยครับขึ้นมาเป็น 50,000 มา เอาแอปเปิลมาให้เจ้าหมากิน กลายเป็นกระต่ายนี่ดิคือรูปแบบกระต่าย อุ้ยจับหนูแล้วได้เงินมา โอเค ถ้าเรายิ่งจับหนูเราจะยิ่งได้เงิน อ่ะฮะ แล้วอัพอะไรได้อีกอัพนี้ 13,000อ่ะฮะ 26,000 40,000 โอ้ 40,000 แพงเกินไป 33,000 ยังไม่ได้งั้นอัพตรงนี้ดีกว่าเก็บมาให้หมดก่อน โอเคเก็บมาให้หมดแล้วก็เอามาให้กระต่ายเรา คลิกไป 9.5 กรัม 6. 9.9 10 กิโลกรัมกดมาได้ 430,000 กว่าแล้วนะครับกลายเป็นอะไร กลายเป็นข้าวโพด มา เอาข้าวโพดไปให้กระต่ายกระต่ายชอบกินข้าวโพด ปุ้มกระต่ายเราตัวใหญ่มากขึ้นกระต่ายเราต้องใช้ EXP เท่าไหร่ อีกประมาณ 400,000 กว่าถึงจะกลายร่างข้าวโพดของเราครับ ติดสถานะโกร แล้วก็ติดสถานะอะไรบ้างนะเมื่อกี้ มันดูไม่ได้โกแล้วก็น่าจะเป็นเรนนะ ให้กระต่ายเราวิวัฒนาการกลายเป็นหมูกระต่ายกลายเป็นหมู <laughs> โอเคผมมาสร้างตรงนี้ต่อดีกว่า Greenhouse อีกอ้าว ไม่ใช่ก็ต้องกดตรงนี้ดิ66 ล้าน โอ้ ต่อไปเป็น66 ล้านเลยมันไม่ได้แฮะ มันไม่ได้ กันอัปเกรดไล่อัปเกรดดีกว่า อ่าฮะ1 ล้านกว่าเอาให้หมูไป พอแล้วยัง ยังไม่พอแฮะกด ได้เงินมาอีก อ๋อไม่ใช่การเติบโตคูณ2แล้ว1 นาที โอ้โห6 ล้านกว่าละ เอาตรงนี้มาเพิ่มอีก มา กินไปกินไป 8.9 ล้าน ยังไม่พออีกเหรอ เรามี6ล้านเลยครับ คูณ2มา แล้วก็อันนี้คูณมา300,000เรามีคูณ2ครับการเติบโตเราต้องมารีบคลิก มันเกี่ยวกันไหม น่าจะเกี่ยวนะ คิดว่าน่าจะเกี่ยวครับเหลือเวลาอีกกี่นาที51นาทีเฮ้ย51วินาที เหลือเวลาอีก51วินาทีครับรีบกดรีบกดกลายเป็นหัวหอมครับออนเนียน โอ้โหมาเอามาเอามา กลายเป็นหัวหอมเอาให้หมูเรากินหมูชอบหัวหอม คะแนนเท่าไหร่ 8.9 ล้านเราให้อีก1อันโอเค ครบพอดี10ล้านกลายเป็น ตัวอะไรวะเนี่ย <laughs> ตัวอะไรเนี่ย น่าจะเป็นกระต่ายนะกระต่ายสีส้มครับ โอ้ จากหมูกลายเป็นอะไรสักอย่างน่ารักดี เก็บพวกแอปเปิลมาก่อนครับ อ่ะ แอปเปิลพวกนี้บวกเท่าไหร่ 200,000 กว่า อ่ะติดสถานะบวก 200,000 ไม่ติดสถานะก็ธรรมดา 100,000 กว่า โอเค โอ้ มันเริ่มเยอะมากขึ้นเลยครับ เท่าไหร่เนี่ยโอ้โห169 ล้าน169 ล้านเลยเหรอ โอ้โหเกินไปเยอะมากๆอ่ะอัพตรงนี้ ไม่พอละ อัพกลายเป็นเลเวล4บวก 3,000 EXP ต่อวินาทีโอเคเอาไว้ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมรู้สึกว่ามันเริ่มเยอะมากขึ้นแล้วก็หากใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ